Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast อีกเช่นเคยค่ะแล้วก็วันนี้อยู่ในช่วงเวลาของ Learn and Share เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับเจน
ค่ะ แล้วก็อยู่กับไมค์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีอีกหลายๆครั้งไปเรื่อยๆแหละคุณผู้ฟังเคยไหมคะที่เราเห็นใครคนนึงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาเป็นคนที่แบบน่าเข้าหาจังเลยนะมีมุกที่แบบเฮ้ยทำไมเขา create มุกได้รวดเร็วในหัวเขาครีเอทีฟจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนทำให้เราอยากเข้าไปคุยด้วยเพราะมันดูสนุกดู
หัวไว
enjoy ใช่ไหมคะหรือว่าบางทีอ่ะเราก็ยังอยากเป็นแบบนั้นบ้างเลยซึ่งวันนี้เจนกับไมค์ค่ะก็เลยจะมาชวนคุณผู้ฟังพูดถึงสิ่งสิ่งนี้แหละสิ่งที่แบบเขาเรียกว่าเป็นความอารมณ์ขันเป็นความแบบออร่าหรือว่าเขาเรียกว่านิสัยบางอย่าง
อืม
ที่คนคนหนึ่งเขาดูอารมณ์ขันจังเลยนั่นก็คือเรื่องของ Sense of humor ค่ะหรือว่าอารมณ์ขันก็ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยน่าดึงดูด
อันนี้ขออนุญาตยกภาพเนาะแบบเป็นตัวบุคคลให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพมากขึ้น
อืม
นึกถึงยายป๋อมแปมอะ
อ่า
ว่าแบบเราดูรายการเขาอะทำไมเราถึงขำถึงเขาไม่ได้เล่นแบบตลกแบบเฮฮาตีฉาบหรือว่าอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเวลาที่เราดูรายการเขาอะค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูมีเสน่ห์ดูการเล่นจังหวะตบมงตบมุกอะไรอย่างเงี้ยมันดูสร้างสรรค์มันดูเราดูสนุกอะใช่มันเป็นความธรรมชาติอะไรแบบนั้น
อืม อืม ใช่แล้วเหมือนแบบ เราจะเห็นความแบบ create มุกของพี่ปอมแปมได้แบบเฮ้ยเหมือนคนที่เขามีอารมณ์ขันน่ะเขาจะแบบมุกมันจะออกมาแบบโอ้ไวมากแบบอืม
เออใช่ใช่แต่ว่าคุณผู้ฟังคนไหนนะคะที่แบบมีคนที่เราคิดว่าเนี่ยน่าจะประมาณเนี้ยแหละอยากแนะนำให้เราไปดูให้เราไปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแนะนำกันได้เนาะ
อืม
เพราะเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีคนของแต่ละคนน่ะแตกต่างกันเออ
คนที่ขำในอุดมคติของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่คนที่เรารู้สึกชื่นชอบที่ว่าเอ้ยมีเสน่ห์ดึงดูดจังใช่ค่ะ
อืม อืม
ก่อนที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอารมณ์ขันน่ะพอพูดถึงอารมณ์ขันนะคะอาจจะต้องคิดว่ามันมีแต่แง่ดีแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะอารมณ์ขันก็มีทั้งอารมณ์ทั่วไปที่มีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบ
อืม ใช่
อย่างแรกเลยคืออารมณ์ขันสำคัญไฉนมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งค่ะพูดว่า The human race had one really effective weapon and that's it laughter ค่ะเขาบอกว่าเผ่าพันธุ์ของมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพนั่นก็คือเสียงหัวเราะ
อืม
เป็นคำพูดของมาร์คทเวนค่ะคุณผู้ฟังนะคะลองนึกภาพกันว่าถ้าวันหนึ่งโลกของเราไม่มีเสียงหัวเราะเลยเป็นโลกที่ไร้อารมณ์ขันทุกคนไม่ได้หัวเราะโลกของเราจะเป็นยังไงอันเนี้ยไมค์ก็ลองนึกภาพดูเนาะก็รู้สึกว่ามันคงเป็นอะไรที่เศร้าแล้วก็ดูตึงเครียดอะถ้าวันหนึ่งไม่มีเสียงหัวเราะเลยหรือว่าคนจะเล่นมุกหัวเราะกันก็ตามแต่ว่าเป็นมุกตลกร้ายแทนอะ
อืม
อะไรแบบนั้นมันคงจะไม่มีความรื่นเริงอะเชื่อว่า
อืม
โลกของเราอะค่ะการที่เรามีเสียงหัวเราะมีความรู้สึกที่เรามีความสุขมีเสียงขำอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญของโลกใบนี้เหมือนกัน
ใช่เสียงหัวเราะเป็นสิ่งที่สร้างสีสันจริงๆแหละแล้วก็เมื่อกี้ลองนึกภาพตามมาเออถ้าไม่มีก็คงเครียด
อืม เหมือนขาดเนาะเออ
ก็คงเครียดไม่รู้จะแสดงความรู้สึกจะแค่ยิ้มอย่างเดียวอาจจะแบบไม่สะใจพอเรียกว่าอย่างนี้ได้ไหมไม่สะใจพอขำมันอาจจะแบบสะใจดีว่ะสนุกดีว่ะอะไรทำนองนั้นนะคะซึ่ง
ใช่ อืม
Sense of humor อะค่ะมันก็เป็นลักษณะทางพันธุกรรมด้วยนะที่สามารถส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้แล้วก็เขาบอกไว้ด้วยว่าคนตลกอะค่ะมักจะมี IQ ที่สูงกว่าปกติ คนที่มีอารมณ์ขัน คนที่มี good sense of humor อะจะมี IQ สูงกว่าปกติ เป็นความฉลาดทางสมองที่ควบคู่ไปกับความเฉียบคมทางด้านอารมณ์ อย่างคนที่สามารถคลี่คลายสถานการณ์ที่น่าอึดอัดให้ผ่อนคลายลงได้ด้วยเรื่องโจ๊กเรื่องฮาๆก็ล้วนเป็นคนที่ใช้อารมณ์ขันแล้วก็ปัญญาได้อย่างเฉียบคม
อืม
คือเหมือนถ้าเราจะขำกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ขำแบบขำมั่วๆไปอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบต้องใช้ทั้งแบบความรู้ที่มีก็คือปัญญาแล้วก็อารมณ์ที่เราอยากจะสื่อออกไปด้วยอะไรเงี้ยเออพอฟังแล้วดูมี
อืม
detail เนอะไม่ใช่แค่แบบขำแล้วแบบอ๋อขำขำว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยเนอะเออความตลกอะค่ะจึงไม่ใช่เป็นแค่เสน่ห์แต่ว่าเป็นทักษะในการใช้ชีวิตและการเข้าสังคมด้วยอะถ้าพูดอย่างนี้อาจจะดูเข้าใจมากขึ้นว่าเออถ้าสมมติเราไปนั่งกับคนกลุ่มนึงอยู่เนอะแบบรู้จักใหม่เลยเนาะแล้วเราก็แบบจะเล่นมุกอะไรออกมาแบบ
เออ อืม เออ
โดยที่ไม่ใช้ความคิดเลยแบบแค่เน้นฮาอย่างเดียวมันอาจจะแบบ
ก็ไม่ได้เนาะพูดถึง
อาจจะ อาจจะยังแบบเอ๊ะยังไงนะสับสน
เออแปลกแปลกแปลกนะเอออาจจะกลายเป็นสถานการณ์ที่แบบกริบอะก็ได้
ใช่กีบแต่ถ้าแบบ
อืม
โอเคคิดหน่อยว่าจะเล่นมุกนี้เกี่ยวกับอันนี้เพราะว่ามีความรู้ด้านนี้แล้วก็เขาคนนั้นเป็นน่าจะชอบเรื่องนี้อะไรอย่างงี
อืม เออน่าจะชอบเรื่องนี้ด้วยน่าจะขำกับเรื่องที่เราเล่นไป
้ อืม เออใช
เออ่ ใช่ค่ะ
เป็นศิลปะ
แต่อย่างที่บอกไปว่าการที่เรามีอารมณ์ขันนะคะมันก็มีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมเลยจะมาทำความเข้าใจกับแง่บวกกันก่อนอารมณ์ขันกับแง่บวกค่ะอย่างแรกเลยคือเป็นอารมณ์ขันที่เป็นกันเอง
อือหือ
เป็นอารมณ์ขันที่สร้างบรรยากาศให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างค่ะมีการละลายพฤติกรรมในทางที่ดีโดยเรื่องที่ตลกนั้นนะคะจะไม่ใช่เรื่องที่สร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่น
อือหือ
เป็นมุกตลกหรือว่าการเล่าเรื่องอารมณ์ขันที่อาจจะมาจากตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับได้นะเออไม่ได้เสียสีตัวเองหรือว่าเป็นเรื่องคนอื่นที่แบบเราไม่ได้สร้างความเสียหายหรือว่าความเดือดร้อนอะไรให้กับคนนั้นนะคะได้รับการยอมรับจากคนอื่นมาแล้วซึ่งอารมณ์ขันแบบเป็นกันเองอะค่ะจะทำให้เรารู้สึกถึงการมีคุณค่าในตัวเองด้วยนะ
อือหือ อืม
แล้วก็ลดการขัดแย้งกันทางสังคมได้ด้วย
อาขยายความอีกนิดนึงแล้วกันลักษณะร่วมของคนที่มีอารมณ์ขันเป็นกันเองที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือเฮ้ยคนเหล่านี้ชอบพบปะผู้คนชอบเข้าสังคมแล้วก็เหมือนแบบจะไม่ค่อยเคอะเขินเวลาที่ต้องทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ
อืม
เออแล้วก็เหมือนดูเป็นคนที่มี energy มีพลังบางอย่างอะนึกออกปะว่าเขาจะมีอยู่คนนึงอะที่แบบโอ้โห รู้เลยว่าคนเนี้ยพูดคุยเก่งเข้าสังคมเก่งและมีเสน่ห์
เออ คนของสังคม
ใช่แบบถึงแม้จะแบบรู้เลยต้องเจอกันครั้งแรกคนเนี้ยก็จะแบบการเข้าสังคมหรือเจอคนใหม่ๆไม่ได้เป็นอุปสรรคอย่างแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม มันเหมือนว่าจะมีความชายความออร่าร่างทองออกมาจากคน่นั้นว่าแบบพอจะดูออกไหมว่าเอ้ยคนเนี้ยแหละคือแบบใช่เลยต้องเข้าสังคมเก่ง
ใช เออ
friendly มีความตลกอะไรใดๆก็ตาม
อืม ลองนึกดูว่าแบบในชีวิตคุณผู้ฟังมีคน
คนนี้อยู่ไหม
อยู่ไหมเออคนที่แบบอารมณ์ขันแบบเป็นกันเองที่เล่นมุกอะไรก็ดูแบบดูลื่นไหล
เออ อืม
ดูแบบ
เป็น positive เนาะเออ
แล้วก็ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นคำพูดในเชิงล้อเลียนอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อมาอารมณ์ขันอีกรูปแบบหนึ่งก็คืออารมณ์ขันแบบส่งเสริมตัวเองลักษณะคนที่มีอารมณ์ขันแบบส่งเสริมตนเองค่ะคือเป็นคนที่ปรับตัวง่ายแล้วก็ยืดหยุ่นมองโลกตามความเป็นจริงแต่ว่าไม่ลืมที่จะมองหาข้อดีในทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวพร้อมส่งพลังบวกให้คนรอบข้างรู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมองความยากลำบากเป็นเรื่องท้าทายมากกว่าภัยคุกคาม
ก็คงจะคล้ายๆกับการมองโลกในแง่บวกแต่จะเป็นการมองโลกตามความจริงไปด้วยเหมือนเป็นการใช้อารมณ์ทางบวกเพื่อลดความเครียดคือเนี่ยมายมีสถานการณ์หนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างค่ะจากตัวของมายเองเนี่ยแหละคือว่าวันนั้นอะมายอยากกินน้ำร้อน
อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งปกติเราไม่ใช่คนที่กินน้ำร้อน มายก็เลยกดน้ำร้อนไปพี่เจน
โอเค
สรุปก็คือกดออกมามันมีสีเขียวๆหลุดมาด้วย
อือฮึ
ซึ่งเราก็แบบ
เป็นเศษผงเหรอ
เออแบบเศษผงเศษเหมือนผักเราก็เลยลองเปิดดูพ่อผักไปต้มในกาน้ำร้อน
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้ววันนั้นน่ะเป็นวันสมมติมี365วันน่ะในหนึ่งวันนั้นมายอยากกินน้ำร้อนวันเดียวมายเจอสิ่งนี้
อืม อ่า
เออแล้วมายก็แบบคือเอาจริงๆแบบแรกก็รู้สึกโกรธว่าแบบเอ้ยทำไมทำแบบเนี้ยมันดับฝันเรานะแต่ว่า
อืม
เราก็ไปถามพ่อนะว่าแบบทำไมอะทำไมถึงไม่ไปต้มธรรมดา
อ่าฮะ
ป่าบอกโอ๊ยเดี๋ยวเราก็กินกาแฟกันอยู่แล้วเราก็ต้มในน้ำร้อนเนี่ยแหละลูกเป็นฟิวชั่นอะไรอย่างนั้น่
<laughs> อา
ซึ่งเราก็โอเคเราเห็นหน้าพ่อแล้วว่าเขาไร้เดียงสามากอะเราก็อืมไม่โกรธแล้ว
อืม อา
เราก็ขำกับสิ่ง่นั้นไปก็ได้
คือขำในเรื่องที่โอเค
ใช่
มันอาจจะเป็นเรื่องที่แย่
ในตอนแรก
ใช่ แต่ว่าเออถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งอ๋อไม่เป็นไรพ่อเขานี่ก็ฮาดีนะตลกดีนะ
เออ ใช
ความไร้เดียง่สาของพ่อ
เราก็เลยอืมไม่เป็นไรขำๆก็ได้เท่ากับวันนั้นเราก็กินน้ำร้อนฟิวชั่นของพ่อนั่นแหละ
อื ม อ่าก็คือแบบเป็นความขำที่มีความยืดหยุ่นอ่ะอืม
อ่าใช่ ซึ่งถ้าเป็น
เออ
moment อื่นอะไรเงี้ยอาจจะโกรธก็เลยคิดว่าเนี่ยมันก็คือความยืดหยุ่นในการที่เรามองในความ positive ไว้อ่า
อืม
ซึ่งสถานการณ์ของไมค์มันก็เป็นสถานการณ์ที่ไมค์รับได้ไงเออใช่
อืม อ่ะบวกมีสองประเภทนะคะก็คืออารมณ์ขันแบบเป็นกันเองกับอารมณ์ขันแบบส่งเสริมตัวเอง
ใช่ อืม
มาพูดถึงอารมณ์ขันในแง่ลบบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะอารมณ์ขันในแง่ลบค่ะอย่างแรกเลยก็คือเป็นอารมณ์ขันแบบก้าวร้าว
อือหือ
ซึ่งอารมณ์ขันแบบก้าวร้าวอะค่ะก็คือการที่เราเอาปมด้อยคนอื่นมาหยอกล้อนั่นเองหรือทำให้บุคคลรอบข้างรู้สึกไม่สบายใจอะ
อืม
การหัวเราะการเยาะเย้ยโดยที่ไม่สนว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไงถือว่าเป็นการระบายอารมณ์ให้ตัวเองรู้สึกดีแต่คนอื่นรู้สึกแย่เช่นในบ้านเราที่ยังมีการเอามุกตลกมาเล่นในเชิงบูลลี่กันเออ
อืม อืม
ในรายการฝ่ายที่โดนล้อเขาอาจจะโอเค แบบจริงๆภายนอกกล้องเนาะแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าภายในของเขาเขาอาจจะรู้สึกแย่ก็ได้อะในปัจจุบันเนี่ยเราอะสามารถสร้างความตลกอารมณ์ขันในเชิงสร้างสรรค์ได้นะโดยที่แบบเราไม่ได้เอาปมด้อยคนอื่นมาพูดทำร้าย
อืม อืมอันเนี้ยคือเห็นพบเห็นบ่อยมากเลยนะตอนเด็กๆอ่ะพี่เจนจะเป็นเด็กฟันเหยินใช่ปะพี่เจนยังเคยโดนล้อเลยว่าฟันเหยินอะไรเงี้ยแต่คือพอโตมานะคิดว่าถ้าใครมาตลกแบบเนี้ยกับเราแบบตลกก้าวร้าวแบบเนี้ยเราก็คงไม่ยอมเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยซึ่งโอเคนะตอนนั้นอะมันเหมือนจะขำนะมันก็เป็นเรื่องที่แบบอ๋อก็มันเป็นความจริงอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ขำนะ
อืม ใช่ ใช่เออ มันก็สร้างปมให้เราเหมือนกันนะอืม
เออมันก็ไม่ได้ขำอะไรขนาดนั้นเราก็จะ low self esteem ไง
อืม
นะตอนนั้นรู้สึกไม่พอใจอะไรเงี้ยก็ทำให้เราต้องไปจัดฟันอ่ะใช่ไหมมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรเอามาล้อเล่นหรือพูดเล่นกันแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะไออารมณ์ขันแบบก้าวร้าวเนี่ยก็เห็นบ่อยมากๆแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังก็อาจจะแบบเห็นบ่อยๆด้วยเหมือนกันเจอบ่อยๆด้วยเหมือนกันในสังคมอะเนาะ
ใช่ อืม อืม ในชีวิตประจำวันเออ
อืมในใช่เออในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย
คิดว่าถึงแม้ว่าจะสนิทกันขนาดไหนอะเราก็จะรู้
อืม
limit ในการที่เราจะพูดล้อเล่นกับคนอื่น
อืมใช่แต่ว่าเอาจริงๆตามสื่อมันก็มีไงรายการที่
อืม
concept เป็นแบบเนี้ย
ใช่
เออแต่ว่าโอเคจริงๆอารมณ์ขันแบบก้าวร้าวมันคงมีเส้นแบ่งอะเช่นแบบสนิทกันมากอะมันก็เล่นกันได้จริงๆอย่างเงี้ยรับรู้ซึ่งกันและกันว่านี่มันคือเล่นกันแบบไหนแล้วแบบเขาสนิทกันมากแค่ไหนเออ
อืม อืม ใช่ค่ะเคยดูเหมือนกันนะเดอะไทยหรือว่าในช่วงนี้ก็คือของพี่ฝนแล้วก็พี่นินิวอะ
เออเออเออ
ที่เขาสนิทกันมากๆแล้วคำพูดเขาดูรุนแรงเนาะแต่ว่าก็เคยมีคนมาถามแหละว่าแบบว่าโกรธไหมแบบรู้สึกยังไงแบบจะเลิกคบกันไหมอะไรเงี้ยแต่เขาก็แบบไม่โกรธเออซึ่งเราก็รับรู้ว่าแบบเออนี่คือการที่เขาสนิทกันแล้วเขาก็รู้ขอบเขตซึ่งกันและกันว่าเรื่องไหนที่เขาเล่นได้หรือว่าเรื่องไหนที่เขาเล่นกันไม่ได้
อืม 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 อืมแล้วก็
เออ
บางทีบางอย่างก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ด้วยก็ได้
ใช่ค่ะ
มันก็สนุกดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าอารมณ์ขันแบบก้าวร้าวอะต้องดูนิดนึงว่า
ใช่
ความสัมพันธ์เราเป็นยังไงเล่นได้ไหมหรือเราเผลอเล่นไปเราดูหน้าเขานิดนึงว่า
เออ
เขาเล่นกับเราหรือเปล่า
ถูกต้อง
อืมซึ่งบางทีอะคนที่มีอารมณ์ขันแบบก้าวร้าวอะจึงจะถูกตัดสินว่าแบบเฮ้ยไม่มีมารยาทหรือเปล่านิสัยแบบไม่ค่อยดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บางครั้งด้วยนะบางคนนะ ถ้าแบบมีคนมาเตือนแล้วเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อ่ะก็เล่นตลกอ่ะนึกออกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้ามีคนมาเตือนเราเนี่ยเขาเตือนด้วยความหวังดีแหละแล้วเขาก็คนที่มาเตือนอ่ะแน่นอนว่าต้องหวังดีอ่ะ
อืม อืม
หมายถึงถ้าเราไม่หวังดีกับใครเราก็ไม่เตือนเขาหรอกอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นคนนั้นอยู่เราก็แบบเฮ้ยมีคนมาเตือนเราก็ฟังนิดนึงหรือถ้าเราเป็นคนที่เตือนเราก็แบบใช้คำพูดที่มันน่ารักน่ารักเออเป็นการเจรจาต่อรองคอม
อืม อืม
p r o m i s e ให้ดีอะไรเงี้ยค่ะอืม
ใช่ค่ะ อันนี้เห็นด้วยนะ ถ้าเกิดว่าในวันหนึ่งยังมีคนมาเตือนเราอยู่นั้นถือเป็นเรื่องที่ดีนะ ดีกว่าในวันหนึ่งที่ไม่มีคนมาเตือนเราอีกเลย
อืม ใช
ถูกไหม่อืม
เพราะว่า เอาจริงๆบางคนก็อาจจะแบบคุ้นชินแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีในการที่จะล้อเลียนหรือแบบเฮ้ยบูลลี่เพราะว่าก็มองว่ามันเป็นเรื่องขำๆแต่ว่าเฮ้ยบางครั้งมันอาจจะล้ำเส้นเกินไปก็ต้องคอย
ใช่ อืม
รับฟังความคิดเห็นมองความรู้สึกคนอื่นด้วย
ต้องเลยค่ะ
อืม
ต่อไปค่ะเป็นอารมณ์ขันแบบล้อเลียนตัวเอง
อื
เป็นการพูดใช้อารมณ์ขันในการพูดสบประมาทตัวเองในทางลบค่ะเพื่อพยายามสร้างความสนุกสนานให้กับคนอื่นโดยที่ใช้เรื่องของตัวเองเนี่ยแหละเหมือนประโยคที่ว่าเล่นตัวเองเจ็บน้อยที่สุดเออแต่ว่า
อืมเห็นภาพ
แต่ว่าจริงๆแล้วค่ะคนที่เล่นอาจจะเจ็บมากก็ได้
อืม
ซึ่งอารมณ์ขันแบบล้อเลียนตัวเองอ่ะผู้ที่ใช้แนวทางนี้บ่อยครั้งอาจจะมีความรู้สึกในทางลบอยู่ในใจเช่นซึมเศร้ามีความกังวลมีความไม่มั่นใจเลยเล่นตลกในเชิงนี้เพื่อให้คนอื่นขำในการล้อเลียนตัวเอง
ก็คือเป็นได้หลายสาเหตุอะเล่นตัวเองอาจจะแบบเออบางครั้งก็แบบไม่ได้คิดอะไร
อืม
เรื่องนั้นแล้วก็เลยเล่นได้
ใช่
หรือว่าบางทีแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าคนอื่นล้ออะมันจะเจ็บมากกว่าก็เลยให้มันจบๆหรือว่าบางทีอาจจะแบบมีความเครียดมีความซึมเศร้าอยู่ข้างในก็เลยแบบอ่ะพูดถึงตัวเองไปเลยใช่ไหมคะ
เออ อืม ใช่
หรือว่าล้อเลียนตัวเองไปเลย
ซึ่งเรื่องการล้อเลียนตัวเองอะค่ะมันก็สะท้อนได้หลายอย่างเนาะพูดถึงเขาอาจจะอยากล้อเล่นอย่างนั้นจริงๆหรือว่าบางทีเขาอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ข้างในหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ
อืม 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 พี่ก็เล่นตัวเองนะแต่ว่าเป็นมุกที่แบบเอาฮากับตัวเองล้อเล่นกับตัวเองเวลาอยู่ในแก๊งเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
เออมันก็เป็นความรู้สึกแบบไม่ได้แย่นะสำหรับพี่เจนนะ
อืม
เออเป็นความรู้สึกก็ไม่ได้แย่เพราะว่ามันก็ฮาดีตลกดีอะไรเงี้ยเอออาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องที่เราเล่นมันเราไม่ได้อะไรกับมันแล้ว
ใช่ใช่เราจะรู้ตัวเองอะเนาะเออ
อืม ใช่ค่ะต่อมาเนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมว่าแบบรูปแบบของ Sense of humor อะมีอะไรบ้าง
อืม
ยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเราลองมาคุยกันบ้างว่าเฮ้ยแล้วตัวเราเป็นคนที่มี good sense of humor ไหมก็คือแบบเป็นคนที่มีแบบมีอารมณ์ขัน
อืม
ไหมสำหรับพี่เจนพี่เจนรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยอะไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเป็นนะเราอยากเป็นว่าเราชอบมากเลยอะเรารู้สึกว่าเราจะแบบไม่ค่อยเก็ตมุกไม่ค่อยทันมุกแล้วก็เราอยากจะเล่นมุกแต่เราไม่สามารถเล่นให้มันลื่นไหลไปได้อะ
อืม
ไม่มีคำพูดที่แบบคุยอะไรกันอยู่แล้วแบบอยากจะพูดให้มัน
จะแทรกมุกจะอะไร
ลื่นไหลอะมันไม่ได้อะมันแบบงง
เออ
แต่อยากพูดนะแล้วก็รู้สึกว่าคนที่มี good sense of humor มันมีเสน่ห์มากอะมันแบบมันคือพรสวรรค์นะอันนี้รู้สึกส่วนตัวนะว่าแบบเฮ้ยเล่นได้ไงอะบางทีเรามองแล้วคิดไม่ถึงว่าแบบ
อืม หัวไวอะ
เออหัวไวอะขำอะดีอะอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าอยากเป็นอะ
อืม
เอออยากเป็นอยู่นะแต่ยาก
แต่พูดถึงมันยากนะการที่เราจะเป็นคนที่อารมณ์ขันออกมาโดยที่เป็นทางธรรมชาติ
ยาก ใช่ ใช
แบบไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นขนาดนั้นเพื่อให้คนอื่นขำอะไรเงี้ยเออ
่ อืม อืมแล้วก็แบบมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งใครในกลุ่มสักคนที่มันจะเป็นแบบเนี้ยเราจะแบบอยากให้มันไปไหนมาไหนด้วยแค่แบบ
เออมันสน
เออุแค่มันหันหน้ามาเราก็รู้แล้วว่ามันจะขำอะไรเงี้ยคือแบบมันจะมี่มุกอะไรของมันอะเนาะเออ
ก ก็ เออใช อย่างของตัวมาเองนะ
อืม
ไมค์ก็รู้สึกว่าตัวเองอะไม่ได้เป็นแต่ว่าเพื่อนอะชอบขำ
ค่ะ
<laughs> ชอบแบบแค่เห็นหน้าก็ขำแล้วอะคือเราตอนแรกเราก็ไดินแล้วก็รู้สึกว่าแบบหน้าฉันตลกเหรอแต่ว่าจริงๆแล้วเอออาจจะเป็นคนที่พูดอะไรแล้วก็ตลก
เออเออเออ อ๋อ
เฉยๆแต่ว่าไม่ได้แบบเล่นตลกเราไม่ได้เล่นมุกนะเออ
ไม่ได้เล่นมุกแค่แบบจังหวะการพูดของเราภาษากายภาษา
เออใช่ อาจจะแบบนั้นแล้วมันโดนเส้นเพื่อนเออเพราะว่าถ้าถามพี่เจนมาเป็นคนมีมุกไหมมันก็ไม่มีมุกนะเล่นไม่เป็น
เออ ไม่มีอืม
เออก็เลยแบบคิดว่าไม่มี
อ่า
เออใช่ค่ะ
อืมแล้วคุณผู้ฟังล่ะคะเป็นคนที่มี good sense of humor หรือเปล่าแบบมีอารมณ์ขันน่ะเออไม่ใช่อารมณ์ขันแบบเดินมาแล้วขำแบบนั้นนะ
อืม เออนั้นไม่ได้นะ <laughs> แต่เชื่อว่าทุกคนน่ะเวลาอยู่กับคนที่สนิทอะสิ่งเนี้ยมันออกมาเองอะใช่ไหมเออ
เออ ใช่ มันเหมือนพอเราอยู่ใน comfort zone หรือว่าพื้นที่ที่แบบเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นบ้านของเราเนี่ยเราก็จะแบบจะออกมาธรรมชาตินะ
ใช่ มันจะเฮฮาต่ออย่างต่อเนื่องกับเพื่อนเลยอะ
อืม อืม
หรือบางทีเพื่อนเรามาจะมีนะเพื่อนที่แบบในกลุ่มอย่างเงี้ยที่เป็นคนที่ไม่เข้าใจอะเวลาเราพูดอะไรเวลาเล่นมุกหรืออะไรเงี้ยแต่เวลาเราอยู่กับเขาอะเขาก็กลายเป็นคนตลกได้ด้วยความแป๊กของเขานั่นเอง
อืม เออเออใช่เออบางทีก็ไม่ต้องเล่นมุกอะขำมากก็ได้เนาะเล่นมุกแป๊กก็ขำอืม
เอออารมณ์นั้น ใช่ ใช่เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนก็ขำเองแหละส่งเสริมกันอะไรแบบนั้น
อืมส่งเสริมกันอืม
ใช่ค่ะพอพูดถึงเรื่องความขันความอารมณ์ขันแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีประโยชน์แน่นอน
ความขันนี่ไก่หรือเปล่าอะเล่นหนึ่งมุก
อุ้ยเห็นเล่นมุกหนึ่ง <laughs> คนฟังสามารถพิมพ์55มาได้นะคะ <laughs> อย่างแรกเลยก็คือประโยชน์แน่นอนว่าต้องช่วยลดความเครียดค่ะ
อืม
การที่เรามีอารมณ์ขันการล้อเล่นอย่างสบายๆในที่ทำงานในระหว่างวันเนี่ยจะช่วยทำให้เราลดความเครียดแน่นอนช่วยให้เราหลุดพ้นจากความกดดันระหว่างวันได้อย่างเช่นวันเนี้ยประชุม เครียดมากแต่ว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เราสามารถตบมุกเฮฮากันได้หลังจากประชุมอย่างเงี้ยก็สามารถทำให้บรรยากาศที่เป็นความตึงเครียดในการประชุมลดลงได้เหมือนกัน
อืม อืม
อย่างที่สองค่ะคือเรื่องของการสื่อสารการมีอารมณ์ขันนะคะจะทำให้การสื่อสารกับคนรอบข้างง่ายมากขึ้นหรือเวลาที่มีเรื่องซีเรียสจริงจังเนี่ยหรือจะคุยกันสังเกตไหมคะว่าการที่เราจะเลือกคุยกับใครเราจะเลือกคุยกับคนที่มีอารมณ์ขันหรือว่าท่าทางดูเข้าถึงง่ายมีความเฮฮามากกว่าคนที่หน้าตึงๆหน้าเครียดๆเพราะเรามีความคิดลึกๆว่าแบบเอ้ยคนนี้น่าจะคุยง่ายมากกว่าแน่ๆเลย
อืม อืมเพราะว่าอารมณ์ขันไม่ใช่หัวเราะอย่างเดียวนะแต่ว่ามันเป็นความแบบเป็นกันเองด้วยอืม
ใช่ อืม
แล้วก็ข้อที่3ค่ะก็คือช่วยกระชับความสัมพันธ์เพราะว่าเสียงหัวเราะที่เราแบ่งปันให้กันอะแบบนั่งคุยกันแล้วหัวเราะด้วยกันอะมันทำให้ความสัมพันธ์อะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเป็นเหมือนการย้ำเตือนว่าเฮ้ยที่เรายังอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเราอะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กันนะแล้วก็อีกข้อหนึ่ง
อืม
ก็คือช่วยแก้สถานการณ์หรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แบบแยบยลสมมติเราแบบคุยกันอยู่หลายคนใช่ปะแล้วก็จะมีสองคนที่ตึงกันอยู่แบบอาจจะแบบมีพูดไม่เข้าหูกันนิดนึงแล้วก็คือแบบตึงไม่รู้จะ
อืม
แบบพูดแล้วทุกคนในกลุ่มเงียบอะมายลองนึกภาพนะ
อะนึก
แล้วก็จะมีคนหนึ่งที่แบบจะแก้ไขสถานการณ์นั้นได้อะให้มันแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเฮ้ย
อืม เออลองหลุดออกจากเรื่องนั้นสักพักหนึ่ง
เออมันจะมีคนคนหนึ่งที่ทำได้แบบเนี้ยแบบแยบยลแบบดูธรรมชาติดูแบบเออดูทำให้ความตึงมันคลี่คลายได้อย่างธรรมชาติอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะมีคนแบบเนี้ยอยู่
อืม อืม ใช่
อืมแล้วถ้าเราอยากจะมีอารมณ์ขันมันฝึกได้นะ
อันเนี้ยเรานึกถึงคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากๆหรือว่าคนที่ขี้อายพอได้ฟังเราแล้วอาจจะรู้สึกว่าแล้วเราจะมีแบบนี้ได้ยังไงใช่ไหมใครๆก็คงอยากมีอารมณ์ขันแหละแต่ว่าด้วยความที่
ค่ะ อืม
personality ส่วนตัวที่แบบขี้อาย
อืมอืม
introvert หรือว่าแบบไม่ค่อยชอบเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคงเป็นแน่นอนว่าเป็นเรื่องยากที่วันหนึ่งเราอยากที่จะเป็นคนมีอารมณ์ขัน
อืม งั้นจะมาแนะนำ4วิธีนี้นะคะ ก็คืออาจจะแบบค่อยๆลองทำดูแหละ อาจจะแบบไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
อืม
ข้อแรกค่ะก็คือฝึกฟังให้มากๆ คือก่อนที่เราจะเป็นคนพูดที่ดีได้ คนพูดที่รู้จังหวะได้ เราต้องรู้ว่าเราฟังเรื่องอะไรอยู่ เรื่องนี้เป็นยังไง ใจความเป็นยังไง แล้วบรรยากาศการคุยเป็นยังไง มันสังเกตไปเรื่อยๆ แล้วก็เราอาจจะสังเกตคนที่เขามีอารมณ์ขันด้วยก็ได้ว่าเฮ้ยเขาทำยังไง ฟังเขาไปเรื่อยๆ
เออ
ดูเขาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะแบบทำให้เรารู้จังหวะในการที่จะพูดหรือกล้าที่จะพูดขำขัดมากยิ่งขึ้น
อืม
ข้อที่2ค่ะคือมันหาความรู้ เพราะว่าคุณโรบินแอนดิวอะค่ะผู้เขียนหนังสือ Anatomy of Humor อะเขาได้อธิบายว่าคุณจะมีอารมณ์ขันในเรื่องใดๆได้อะก็ต้องมีความรู้ทั่วไปในเรื่องนั้นๆด้วย สมมุติจะเล่นมุกเกี่ยวกับอะไรอะกล้วยไม่รู้อะคุณก็ต้องมีความรู้เรื่องกล้วยด้วยไม่ใช่คุณไม่รู้แล้วคุณจะพูดถึงกล้วยมาเลยอะไรเงี้ย
อืม เออใช่
มันก็ดู make sense นะคือความรู้ที่ไม่ได้หมายถึงเชิงลึก
อ้างอิงได้จริงเอออะไรแบบนั้น
พอเรามีความรู้เยอะอะเหมือนเราจะคิดมุกออกอะ
อืมก็จริง
มันก็จริงอะมันก็ make sense อะ
ข้อ3ค่ะข้อสุดท้ายเนาะคือเราต้องรู้จักสังเกตผู้คน
อืม
คนที่มีอารมณ์ขันนะคะเขาจะเข้าใจภาษากายได้ดีแล้วก็สามารถตรวจจับอารมณ์คนได้ไวจากสีหน้าท่าทางน้ำเสียงซึ่งทักษะเหล่านี้ค่ะเกิดจากการที่เราอ่ะสังเกตทั้งบุคลิกภายในทัศนคติแล้วก็ความชอบของคนรอบๆตัว
อืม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 จริง
ทำให้เราสามารถสร้างอารมณ์ขันได้ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกคน
อืม
อยากจะบอกว่าเรื่องของการสังเกตผู้คนน่ะค่อนข้างสำคัญเพราะว่าถ้าหากเรารู้ว่า timing เนี่ยเวลาเนี่ยที่เราจะปล่อยคิวตลกของเราเนี่ยมันสามารถปล่อยได้นะเวลาเนี่ยเป็นเวลาที่ไม่ควรหรือว่าเวลาไหนที่เป็นเวลาที่ควรปล่อยหรือว่าคนไหนเราเล่นได้มากเท่าไหนคนไหนเราคุยได้แค่นี้นะอันเนี้ยก็รู้สึกว่าการที่เรารู้
<chuckles> อืม อือหือ
timing รู้จักสังเกตอ่ะก็สามารถเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวของเราได้เหมือนกันเนาะดีกว่าคนที่แบบพูดไปเรื่อยเปื่อยพูด
อืม
นี่เคยเจอไหมคนที่แบบอะไรอย่างนั้นน่ะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาดูพูดเยอะจังวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างลดเสน่ห์แต่ไม่ใช่ว่าคนที่พูดเยอะไม่ดีนะพูดเยอะดีแต่ว่าความพูดเยอะเนี่ยคือมีสาระไหมมีแก่นไหม
เคยเจอ <chuckles> อือหืออืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะการที่เรามีอารมณ์ขันหรือว่า Sense of humor ค่ะนั้นเป็นสิ่งที่ดีเนาะและจะดีขึ้นอีกถ้าหากเรารู้ timing รู้จังหวะรู้ว่าคนไหนเราไปได้เท่าไหนเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะก็คือทักษะการเข้าสังคมอีกอย่างหนึ่งนั่นแหละ
อืม
ที่สามารถฝึกฝนได้คนขี้อายคนไม่ชอบเข้าสังคมหรือว่า
ไปที่ทำงานใหม่ไปเจอสังคมใหม่อะไรเงี้ย
ใช
เอาไป่ใช้ได้หมดเลยเนาะ
อื
อืม
จริง
แต่นั่นแหละต้องระวังไว้ด้วยว่าอย่าไปเล่นมุกแบบตลกร้ายกับใครให้เขาเสียใจนะคะ
และวันนี้นะคะมากับพี่เจนก็ขอตัวลาไปก่อน EP หน้าจะเป็นหัวข้อหรือ topic อะไรที่น่าสนใจไว้ให้คุณผู้ฟังมาติดตามชมกัน
ใช่ค่ะสำหรับ episode นี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android